ดูพี่ด้วย โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนการคอมโบท่าง่ายๆ3ท่านะครับ ท่าแรกเราขึ้นด้วยท่านี้ก่อนครับ พื้นฐานก่อนครับ ท่าที่2ครับ ท่าที่2ก้าวขาเดียวครับ ท่าที่3นะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวดูนะครับ เราจะมาเอา3ท่านี้เราทำได้3ท่าแล้ว เราก็จะมาคอมโบกัน ก็ขึ้นเลยครับ ท่าแรก ท่าที่2ท่าที่3โอเคครับ หยุดยัง